ครับเราจะมาเพิ่มเติมในส่วนของรหัสปัญหานะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรในการใช้เครื่องสแกน ทู โอ บี ดี ทู เนี่ยนะครับ นะครับ ดูจากไอ้ตัวรหัสปัญหาเนี่ยนะครับ สมมุติว่า เราอ่านเอ่อเอาเครื่องสแกนไปจับรถยนต์คันหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเกิดโค้ดรหัสปัญหาขึ้นมานะครับ ถ้าเราพอจำได้นะครับ มันก็สามารถเดาได้หรือพอรู้ว่าระบบตรงไหนนะครับ อาจจะไม่ต้องไปเปิด Google หรือเอ่อหนังสือสมุดโค้ดดูก็ได้ครับ แต่ว่า ก็คือมันทำให้เรารู้ไอ้ระบบคร่าวๆคือรู้เป้าหมายคร่าวๆแล้วล่ะ นะว่ามันจะเป็นอะไรตรงไหน นะครับ ดูอย่างตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราเปิด เอาเครื่องสแกนมานะฮะสแกนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บขึ้นโค้ดมา พี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะครับ นะฮะดูตรงนี้ครับมันมีความหมายไอ้ P เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขหนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ มีความหมายทุกตัวเลยนะครับนะ ตัวที่หนึ่งนะครับก็คือตัว P นะครับตัวที่หนึ่ง ตัว P คืออะไรครับ P เนี่ยครับหมายถึง power train ครับในศัพท์ของฝรั่งมันคือเครื่องยนต์กับเกียร์รวมกันเรียก power train นะครับนะฮะระบบระบบกำลังนะฮะก็มีเครื่องกับเกียร์ไม่ใช่เครื่องยนต์อย่างเดียว มีเครื่องยนต์อย่างเดียวรถวิ่งไม่ได้นะครับ ก็ใช้เครื่องกับเกียร์เรียก power train power ไปกำลัง แต่ว่า train แปลว่ารถไฟ รถไฟก็มีลักษณะเป็นขบวน ก็คือขบวนกำลังอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเครื่องกับเกียร์นะครับในความหมายของเรานะครับ ถ้าตัวที่สองเป็นตัว B มันคือ body ตัวนี้นะครับตัว P นะเปลี่ยนเป็น B นะครับสมมติสแกนออกมาเป็น B หนึ่งหนึ่งสองสี่อะไรเงี้ยครับ B ก็คือ body มันคือระบบ airbag ระบบ อี โม อย่างเงี้ยครับระบบตัวถังนะครับ แม้กระทั่งระบบ central lock ระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็จะเรียกว่าอยู่ในของ โค้ด body ก็คือโค้ดเกี่ยวกับตัวถังรถยนต์นะครับ แล้วถ้าไม่เป็นตัว C อะครับ ก็คือแชสซีง่ายๆนะครับ ก็คือพวกระบบ เอ บี เอส นะครับ ระบบ อี เอส พี ที อาร์ ซี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ นะครับ อันนั้นก็คือระบบแชสซีนะครับ ตัว C นะครับ แล้วถ้าเป็น U อะครับ U มันบอกว่า undefined ไม่กำหนดนะครับ มันไม่รู้จะกำหนดอะไร มันบอกว่าเป็นระบบการสื่อสารแล้วกัน ของสมองกลหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกวิทยุซีดีอะไรพวกนี้ครับ คือใช้คำว่าตัว U นะฮะ จริงในสมัยนี้ไอ้รหัสตัว U มันคือระบบของ แคน bus นะครับ ซี เอ เอ็น นะครับระบบ แคน Controller Area Network นะครับ จะคือรหัสของ แคน นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์สมัยใหม่ตัว U เนี่ยคือตัว แคน คือระบบการสื่อสาร สมมุติว่าไปถอดไอ้ วิทยุ นะครับเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนฟอนต์วิทยุนะฮะมันก็จะขึ้นรหัสตัว U เนี่ยครับแต่ว่ามันไม่มีผลอะไรกับรถยนต์นะฮะบางทีมันก็ไม่ขึ้นไฟโชว์ครับไม่ไม่ไม่โชว์ให้เราดูแต่พอเอาเครื่องวิเคราะห์ไปจับเนี่ย มันบอกว่ามีรหัสตัว U อยู่นะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับบอกว่าระบบการสื่อสารผิดพลาดล้มเหลวอะไรของมันเนี่ยนะครับคือระบบแคน เอ่อมันจำไว้ไงครับว่ามันเคยมีวิทยุเครื่องนี้อยู่ <laughs> นะครับ <laughs> ทีนี้ เราก็ไปถอดมันออกนะครับถอดออกเสร็จมันเป็นตัวใหม่มันไม่รู้จักกันนะครับก็คือมันโปรแกรมมาอย่างนั้นนะครับมันไม่มีลูกตามองไม่เห็นนะครับก็ขึ้นมาเป็นรหัสตัว U ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับรหัสบางตัวก็ไม่ซีเรียสไม่โชว์นะครับ แต่ให้รู้เฉยๆนะครับ นะครับมันก็พอรู้เรื่องนะครับตรงนี้ P ตัว B ตัว C ตัว U มีแค่นี้แหละครับมีไม่เยอะนะครับ นะแต่ไอตัวหลังตามมารหัสเนี่ยมันเยอะนะครับเนี่ยเนี่ยสามสี่ตัวเนี่ยครับ ทีนี้มาดูตัวที่สองนะครับเนี่ยเมื่อกี้ P ศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ไอ้ศูนย์นี่มีความหมาย นะครับเนี่ยเลขศูนย์มันบอกว่าเลขศูนย์นี่คือ generic code โค้ดทั่วไปโค้ดมาตรฐาน ก็คือรหัส P B C อะไรพวกนี้เป็นรหัสมาตรฐานที่ใช้กันสากลทั่วโลกนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ นะฮะ ไอ้เลขศูนย์เนี่ยมันบอกว่ารหัสปัญหาเนี่ยถ้าขึ้นต้นด้วยศูนย์เนี่ย คือรถทุกยี่ห้อเนี่ยมันจะเหมือนกัน P ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ นั่นคือระบบจ่ายเชื้อเพลิงบางเกินไปเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนมันใช้รหัสนี้เพราะว่าเป็นรหัสที่ใช้ร่วมกันเลขศูนย์เนี่ยครับ generic code เนี่ยครับถ้าขึ้น P แล้วก็ศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยครับก็คือทั่วไปนะครับ นะ แต่ถ้าเมื่อไรเนี่ยครับ ไอ้เลขศูนย์มันกลายเป็นเลขหนึ่ง นั่นคือโค้ดของผู้ผลิต ก็คือรถ โตโยต้าก็จะใช้ พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง โตโยต้าก็บอกอีกอย่างหนึ่ง พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นิสสันก็อีกระบบหนึ่ง พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง Ford ก็อีกอย่างหนึ่งนั่นเขาเรียกว่าโค้ดผู้ผลิตคือผู้ผลิตของรถยี่ห้อนั้นๆน่ะเขาจะกำหนดอะไรก็ได้มันเรื่องของเขานะครับ ส่วนไอ้โค้ดศูนย์เนี่ยนอกจากเลขศูนย์แล้วเนี่ยมันยังมีเลข พี สอง ด้วย พี สอง นี่มันก็คือโค้ดทั่วไปเนี่ยใช้กันทั่วไปนะครับก็คือโค้ด generic code เนี่ยครับ พี สอง ก็ใช่นะครับที่สองหนึ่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 งอะไรสักอย่างก็ใช่ แล้วก็ พี สามสิบสี่ ถึง พี สามสิบเก้า นี่ก็ใช่ สามสิบสี่ แล้วก็ต้องมีต่อท้ายอีกสองตัวนะครับ หรือ พี สาม แล้วก็ต่ออะไรไม่รู้ หรือ พี สาม เนี่ยก็ต่ออีกสามตัว ซี สาม ต่ออีกสามตัว ยู สาม ต่ออีกสามตัวเนี่ยนี่ก็คือโค้ดทั่วไปโค้ด generic คือรถทุกยี่ห้อต้องใช้ร่วมกันใช้เหมือนกัน นะครับดูตรงนี้ครับอันนี้คือหนังสือรวมโค้ดเนี่ยนะครับที่เรา จะแจกให้กับลูกค้าตอนซื้อของซื้อเครื่องสแกนเนี่ยครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็กลับไม่เปิดดูหน้าแรก นะครับ ทั้งๆที่มันเป็นอะไรที่สรุปตรงนี้มาคือนั่งอ่านไม่น่าจะเกินห้านาทีนะครับ ก็จะรู้เรื่องนะครับนะฮะ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะบอกไว้เนี่ย อันนี้บอกว่าโค้ดผู้ผลิตจะเป็นดังนี้นะครับ นะก็ พี หนึ่ง อ่าแล้วก็ พี สามสิบ ถึง สามสิบสาม นะนี่โค้ดผู้ผลิตแต่ไอ้โค้ดทั่วไปเนี่ย พี สามสิบสี่ ถึง สามสิบเก้า เห็นไหมฮะเนี่ยมันตรงนี้มันชัดแล้วก็ บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยโค้ดผู้ผลิต ซี หนึ่ง ซี สอง ยู หนึ่ง ยู สอง เนี่ยผู้ผลิต ก็คือผู้ผลิตนี่คือผู้ผลิตรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าก็เป็นของเขา ยี่ห้อนิสสันก็เป็นโค้ดของเขามันจะไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าโค้ดผู้ผลิตนะฮะโค้ดของ manufacturer นะครับจะไม่เหมือนกัน spec เขาเรียกว่า specific code อ่าเนี่ยครับ manufacturer code ก็ได้นะครับ enhance นี่ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้เราจำหลักตรงนี้ไว้นะครับมันจะง่ายขึ้นนะครับทีนี้ตัวที่สามมาครับเลขหนึ่งฮะ นะมีความหมายนะครับเลขหนึ่งคืออะไรเลขหนึ่งคือนี่นะครับคือระบบจัดการฉีดเชื้อเพลิง นะครับไอ้เลขหนึ่งเนี่ยมันรันตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับมันมีความหมายทุกตัวเลยเลขหนึ่ง คือระบบ emission management ก็คือเชื้อเพลิงกับอากาศ หรือระบบกรองอากาศระบบ map sensor เนี่ยครับคือ เลขหนึ่งมันรู้เรื่องเลยเดาได้นะ แล้วถ้ามันขึ้นเป็นเลขสอง เลขสองก็เป็นระบบ จ่ายเชื้อเพลิง injection circuit อ่าก็ยังยังต่อเนื่องกันแต่หนึ่งนะฮะสองเนี่ยต่อมาถึงหนึ่งนะครับระบบฉีดเชื้อเพลิงก็เป็นพวกหัวฉีดนะครับ ระบบถ้าเปลี่ยนเป็นเลขสาม ก็เป็นระบบการจุดระเบิดนะครับเนี่ยครับระบบการจุดระเบิดหรือการมิดไฟนะครับ ถ้าเป็นเลขสี่ก็บอกว่าระบบควบคุมมลพิษ ออกซิเจนเซนเซอร์อะไรพวกนี้ครับเนี่ยถ้าขึ้นรหัสสี่ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วถ้าเป็นเลขห้าก็ เกี่ยวกับการระบบควบคุมรอบเดินเบานะฮะ เรื่องการจัดการความเร็ว ไอ เอ ซี valve Speed Sensor อะไรพวกนี้นะครับนะตรงนี้มีความหมายหมดเลยนะครับ เนี่ยครับเราก็เขียนไว้ให้เลขเจ็ดก็คือระบบส่งกำลังระบบเกียร์เลขเก้าเลขศูนย์เนี่ยไม่มีใช้ยังไม่ใช้สำรองไว้ใช้ในอนาคตประมาณนี้ครับนะเพราะว่ารถนี่มันไฮเทคขึ้นทุกวันทุกวันนะครับมันก็ยัดเทคโนโลยีมานะครับ ต่อไปเลขเก้าเลขศูนย์เนี่ยมันก็จะมีความหมาย นะครับ ทีนี้ดูตัวสองตัวสุดท้าย เจ็ดหนึ่งอ่าคืออะไรครับ P ระบบต้นระบบกำลังนะครับแล้วก็ศูนย์ เนี่ยโค้ดทั่วไป แล้วก็หนึ่ง ระบบจัดการส่วนผสมเชื้อเพลิง อากาศนะครับเจ็ดหนึ่งตัวระบุชี้ชัดปัญหาหรือเลขที่หรือ serial นะครับ ก็คือรันตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าอะครับ นะฮะ ก็แล้วแต่รถนะรถเขามีระบบอะไรของเขาเยอะเขาก็จะรันตรงเนี้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามถ้ารถมีสี่สูบก็ขึ้นแค่เจ็ดหนึ่งแบงค์หนึ่งอะครับเนี่ยแต่ถ้ารถมีหกสูบมีสองแบงค์ก็มีเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง นะครับนั่นเองนะครับก็รันไงมันเป็นเลขที่รันระบบไปครับ serial มันประมาณนั้นนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอะไรเนี้ยครับนะฮะ นะฮะ เนี่ยตัวเลขหลักที่สองมีความหมายดังนี้นะครับเนี่ย P แล้วก็ตัวเลขหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยครับสรุปไปให้ตัวเลขหกก็สัญญาณ output ของกล่องเจ็ดก็ระบบเกียร์เนี่ย เก้ามีแล้วนะครับเมื่อกี้บอกไม่มีตอนนี้มีแล้วนะครับเนี่ยครับพัฒนามาแปลตามหลังมานะครับ เนี่ยครับแปลตามหลังมามันมีแล้วนะครับนะครับมันก็มีบอกทุกอันสามก็ระบบจุดระเบิด misfire นะครับนะครับ ทีนี้การจำแนกโค้ดที่เราพูดถึงไปแล้วนะครับ current code ก็คือโค้ดที่มันทำให้เกิดไฟโชว์ไปแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ pending code โค้ดที่ยังไม่เกิดดับๆติดๆนะฮะเรียกเรียกว่า pending นะครับ แล้วก็ permanent code นี่โค้ดถาวร ตรงนี้นะครับก็ มีความหมายมาแล้วนะฮะ ตรงนี้อ่านดูได้นะครับ history code คือโค้ดที่เคยเกิดมาแล้ว นะครับแล้วเราลบไปแล้วอย่างเงี้ยก็ก็เก็บเป็นประวัติศาสตร์หรือเป็นสถิติไว้อะไรประมาณนี้นะครับนะฮะ ทีนี้หนังสือที่เราแปลเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้นะสารบัญนะครับนะฮะหนังสือแปลรหัสโค้ดของเราก็มี generic code เนี่ยครับอันที่หนึ่งเลยเยอะมากนะครับตรงนี้ อยู่ประมาณแปด หกถึงแปดพันโค้ดนะครับปัจจุบันนี้นะครับแล้วเราก็ไล่มาอันที่สองคือระบบ เอ บี เอส นะครับโค้ด เอ บี เอส โค้ดในส่วนของ body นะครับโซนโค้ดในส่วนของ U code อ่า เอ บี เอส เนี่ยคือ C นะฮะรหัส C อ่าอันนี้ตกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีโค้ดของยี่ห้อต่างๆซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับที่บอกไปแล้วนะครับ ตรงนี้มีคำย่อมีอะไรให้ด้วยนะครับ นะ เนี่ยครับโค้ดทั่วไปขึ้นต้นด้วย P ศูนย์ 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 อะไรเนี่ยครับโค้ดทั่วไปรถทุกยี่ห้อจะเหมือนกันนะครับซึ่งมีเยอะนะครับโค้ดตรงเนี้ยเยอะ นะครับค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับทีนี้ ลองดู เอ บี เอส เนี่ยครับ เอ บี เอส ก็ขึ้นมาเป็น C ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็บอกตรงนี้ตรงนี้นี่นี่อ่าก็บอกแปลให้ตรงนี้นะครับ ตัว B นะครับ โค้ด B ทีนี้ในส่วนของโค้ดยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเนี่ยครับดู ตรงนี้ครับขึ้นต้นด้วยหนึ่งเห็นไหม P แล้วก็หนึ่งเนี่ยครับโค้ดของผู้ผลิตเมื่อกี้ที่เราพูดถึงในส่วนแรกนะครับที่บอกโค้ดผู้ผลิตเนี่ยครับมันจะขึ้นด้วยหนึ่ง นะแล้วก็มีสามอะไรสามสิบสี่อะไรพวกนั้นนะครับก็คือโค้ดของยี่ห้อนั้นๆก็ไม่เหมือนกัน พี หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง บี เอ็ม ก็อีกอย่างหนึ่ง พี หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ของ Benz มันก็จะอีกอย่างหนึ่ง นะครับหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งของ Toyota ก็อีกแบบหนึ่ง ก็จะไม่เหมือนกัน หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับ ก็ต้องดูว่ารถนั่นนะเขา ใช้เทคโนโลยีร่วมกันหรือเปล่านะครับอาจจะเป็น ในลักษณะแบบนั้นนะครับ นะฮะ ในส่วนของหนังสือโค้ดเนี่ยนะครับ ก็ จะมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับ คำแปลเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะแปลไว้ให้ด้วยบางส่วนนะครับ นะครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะดู มีตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้มันเป็นไอ้ตัวที่ขึ้นมานะครับ ในเครื่องวิเคราะห์เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาเวลาเราอ่านค่านะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ ตอน ในส่วนของเรื่องการอ่าน Data Stream นะครับ ก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามา เกี่ยวข้องให้เราดูนะครับ ให้เราปวดหัวเล่นอีกตอนหนึ่งนะครับนะปวดหัวไปเรื่อยๆนะ ทีละนิดทีละนิดนะเดี๋ยว เดี๋ยวก็หายครับ พอหายแล้วจะสบายนะครับ นะฮะ ครับก็ในส่วนของเพิ่มเติมในเรื่องการอ่านโค้ดนะครับ ก็ พอ เป็นที่เข้าใจกัน นะครับนะฮะ